สวัสดีครับ ทักทายครับ ทักทายทุกท่านอีกเช่นเคยครับ วันนี้ไลฟ์สดในช่องจอม ช่วงเช้าๆนะครับ 8 นาฬิกากับอีก 10 นาทีโดยประมาณครับทุกคน วันนี้มาพบกับทุกท่านนะครับ อยู่ที่คลองไส้ไก่ วันนี้เราก็มาขุดคลองไส้ไก่อีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม FC ครับ ระหว่างนี้รอเพื่อนๆนะฮะเข้ามารับชมทักทายกันก่อนนะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะไปขุดเอาบรรยากาศนะครับ ช่วงเช้าๆมามอบให้กับทุกๆคน ใครที่ว่างๆในช่วงนี้สามารถแวะเวียนเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้เลยนะครับ ช่องจอมมาแล้วนะครับนะไลฟ์สดช่วงเช้า วันนี้เราจะไลฟ์สดช่วงเช้า ช่วงเที่ยง ช่วงบ่าย และช่วงเย็นนะครับ สี่ช่วงเวลา ใครสะดวกช่วงเวลาไหนเข้ามาให้กำลังใจพูดคุยทักทายนะครับ ไม่ว่าท่านจะรับชมที่จังหวัดไหนก็ตามนะครับ พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาทั้งไลฟ์สดแล้วก็ย้อนหลังได้เลยนะครับ อันยินดีต้อนรับเช้าวันนี้นะครับ วันอาทิตย์วันที่เท่าไหร่ วันที่ 6ไหมนะครับนะ วันที่ 6 พรุ่งนี้วันที่ 7นะครับ วันจันทร์ที่ 7 ก็วันหยุดชดเชยนะครับ เริ่มทำงานวันที่ 8นะครับ เมษายน 8 9 10 11 แล้วก็สงกรานต์แล้วนะครับทุกคน แป๊บเดียวก็วันสงกรานต์ ทักทายกับทุกๆท่านครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ ผมเคาะจอเคาะใจได้เลยนะครับเนาะ เคาะจอเคาะใจ รับชมที่จังหวัดไหนกันบ้างครับทุกคน ลองพิมพ์กันเข้ามาได้นะ นะครับ ลองพิมพ์กันเข้ามาได้ วันนี้มาไลฟ์สดอยู่ที่สวนนะครับ มาขุดคลองไส้ไก่ เอาบรรยากาศนะครับ มาขุดคลองที่คลองไส้ไก่มามอบให้กับทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ ช่วงนี้ใครที่เข้ามาก็ฝากเคาะจอเคาะใจได้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม FC เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ มา เดี๋ยวเราจะมาขุดคลองไส้ไก่นะครับ ตอนนี้เหลืออีกประมาณ 5 เมตรนะครับนะทุกคน เหลืออีกประมาณ 5 เมตรก็จะเสร็จภารกิจ 5 เมตร เดี๋ยวลองวัดดูก่อนว่า 5 เมตรจริงหรือเปล่า 4 เมตรครึ่ง 4 เมตรครึ่ง 14 คนแล้ว ฝากกดไลค์ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับทุกคนกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของลุงนายจัดให้ด้วยนะครับ วันนี้จะมาขุดอีกนะครับนะ อีกประมาณ 5 เมตรนะครับ 5 เมตรสุดท้ายนะครับ วันนี้ 5 เมตรสุดท้ายก็จะเสร็จภารกิจนะครับ 30 เมตรนะฮะนี่ก็จะเป็นคลองไส้ไก่ที่นะครับ ผมขุดนะครับ ระยะทาง 30 เมตร ความลึก 80 ถึง 100 เซนนะครับ เป็นจะมีบางช่วงที่ 80 บางช่วง 80บางช่วง 90 บางช่วง 100 ความลึก ความกว้างเท่ากันครับ 1 เมตรนะครับ หลังจากนั้นเอาผ้าปูผ้ายางมาปู แล้วก็ใส่น้ำแล้วก็เลี้ยงปลา เดี๋ยวจะให้ทุกท่านนะครับมาดูความสำเร็จหลังจากที่เราได้ขุดไปนะช่วงนี้ก็สามารถนะครับมารับชมระหว่างที่เราขุดดินนะครับอันยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับนะอย่าลืมฝากกดหัวใจกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของช่องจอมด้วยนะครับ วันนี้มาไลฟ์สดให้ท่านผู้ฟังได้ท่านผู้ชมได้เห็นอีกเช่นเคยนะครับ กับบรรยากาศในช่วงเช้าๆวันนี้วันหยุดสำหรับหลาย ๆ คนนะมารับชมไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับสำหรับวันหยุดแบบนี้นะครับ ทุกคนเราจะไปทีละเซนทีละเซนเราจะไปทีละเซนจะไปทีละ10 เซนผมจะไปทีละ10 เซนประมาณ10 เซน100 เซนก็10 ครั้ง เมื่อยแฮงพี่น้องเอ้ย มื้อนี้อีกมื้อหนึ่ง มื้อนี้พยายามเอาให้เสร็จ 5 เมตรสุดท้ายนะครับ บ่เสร็จบ่ได้ เพราะว่าจะได้วางปูผ้ายางนะครับ แล้วก็เอาน้ำใส่ ต้อนรับก่อนเปิดสงกรานต์นะครับ ทักทายกับท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชม FC แฟนคลับ อีกคือเก่า กับบรรยากาศมื้อนี้อยู่ที่คลองไส้ไก่นะครับ อยู่สวนอากอยอินเตอร์นะครับเนาะ หรือว่าอากอยของอากอยชาแนล เป็นสวนอากอยอินเตอร์ครับพี่น้อง ในสวนก็มีปลูกถั่วลิสง ปลูกหน่อไม้ฝรั่งนะครับ แล้วก็ปลูกลิ้นจี่ บักม่วง ฟักทอง หลากหลายมากมาย อ่ะ ว่ากันไปครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่ในช่วงของการขุดคลองไส้ไก่อยู่นะครับพี่น้อง กับบรรยากาศยามเช้าๆ มื้อนี้นะครับ ระยะทางอยู่ที่ประมาณนะฮะ 30 เมตรครับพี่น้องนะครับ 30 เมตรนะครับเนาะ ตอนนี้ผ่านมาแล้ว 25 เมตรนะพี่น้อง โอ้ ก็ถือว่าใส่พลังกายพลังใจไปหลายเติบได้พี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็ขุดได้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับทุกคน เอาบรรยากาศนะครับยามเช้าๆ มาแบ่งปันให้กับพี่น้องอีกคือเก่า ทักทายกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับเนาะ มารับชมการขุดคลองไส้ไก่ไปนำกันนะครับเนาะ มื้อนี้ช่องจอมมาเปิดการมองเห็นไลฟ์สดทักทายกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม เอาบรรยากาศยามเช้ามามอบให้กับทุกคน ผู้ใดที่เข้ามาแล้วฝากคอมเมนต์ทักทายสวัสดีนะครับ รับฟังอยู่จังหวัดใดกันแน่ครับพี่น้อง ลองพิมพ์กันเข้ามาได้นะครับเนาะ รับฟังรับชมอยู่ที่ไหนกันบ้างนะครับเนาะ ลองพิมพ์กันเข้ามากับบรรยากาศช่วงเช้านะครับ วันนี้ช่องจอมมาไลฟ์สดเปิดการมองเห็นกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับพี่น้องนะครับเนาะ อ่ะ นี่ก็มีเมื่อยแน่ ไลฟ์สดมาเมื่อย อันนั้นที่ท่านผู้ฟังเห็นเป็นน้ำนะครับเนาะ บ่แม่นน้ำฝนนะครับพี่น้อง ฝนพอดีดินมันแข็งนะครับ ดินมันแข็ง ผมก็เลยต้องเทน้ำแช่ไว้เมื่อคืนนะครับ แช่ไว้หนึ่งคืนนะครับเนาะ นะครับ น้ำก็เกือบเต็มขอบสระนั่นแหละเนาะ ตอนนี้น้ำมันลดลงแล้วนะครับ มันก็เฮ็ดให้นะ สามารถที่จะขุดได้ง่าย ดินมันก็จะไม่แข็งมากจนเกินไป เพราะว่ามื้อวานดินแข็งครับพี่น้อง นี่จุดนี้ มื้อวานกว่าสิขุดได้เม็ดหนึ่งพี่น้องเอ้ยนะครับผม ทั้งวันได้ 1 เม็ดนะพี่น้องเอ้ย พอดินมันแข็งแฮง นะครับเนาะ ผมขุดได้ 1 เมตรจุดนี้ได้จุดนี้ แต่เนี่ยผมก็ขุดมาจากนู่น ที่จริงก็ประมาณ 4-5 เมตรนั่นแหละ แต่ว่าผมขุดเอาข้างเทิงออกมาก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเป็นความจริงแล้วครับพี่น้อง คงจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับเนาะ คลองไส้ไก่นะครับ ที่ผมได้ทำการขุดไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ตอนนี้ผ่านมาแล้ว 25 เมตร ซึ่งผมก็จะขุดอีกไปฝั่งพู้นอีกนะครับเนาะ นี่ผมจะขุดไปฝั่งพู้นอีก นี่ก็ประมาณเกือบ 50 เมตรพู้นแหละครับพี่น้องนะครับเนาะ จุดพู้นเลยครับผมนะครับ สิขุดอ้อมนะครับ สิขุดอ้อมขอบแปลงนะครับเนาะ อันนี้จะเป็นถั่วลิสงนะครับ ตัวนี้จะเป็นถั่วลิสงนะครับ ซึ่งปลูกได้เดือนหนึ่งแล้วนะครับเนาะ อีก 2 เดือนก็คงได้เก็บผลผลิตแล้วนะ เราสิขุดจุดนี้ไปเรื่อยๆครับผม นี่นะครับ ขุดไปเรื่อยๆ ตรงนี้ อันนี้มันเสร็จแล้วครับ ฝั่งนี้เสร็จแล้วนี่ เดี๋ยวให้เบิ่งฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะมาเก็บขอบนะครับ เก็บขอบรายละเอียดเพื่อความสวยงามนะครับ นี่คลองไส้ไก่นะครับ สิมาเก็บขอบ ฝั่งนี้ก็ขุดเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าสิขุดไปฮอดไสนะครับ ก็ฝาก FC ฝากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้ามาติดตามมารับชม มาให้กำลังใจกันได้นะครับเนาะ เป็นมือใหม่ครับผม เป็นมือใหม่ในการขุดคลองนะครับนะ เป็นมือใหม่ในการขุดคลองนะครับ ก็พอได้เบิ่ง ถึงแม้ว่าบ่ได้สวยงามอลังการนะครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นมือใหม่พี่น้อง นี่จุดนี้จากนู่นนะพี่น้อง จากนู่นเลย ขอบสวนอยู่ฝั่งนู่นนะครับเนาะ สุดนู่นเลย มาถึงนี่ประมาณ 30 เมตรนะครับ จุดนี้ประมาณ 30 เมตร อันนี้ก็ขุดไปสักระยะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขุดจากตรงนี้ แล้วเราจะวิ่งไปถึงจุดนู้นนะครับเนาะ เราจะวิ่งไปนู่นเลย นี่ อันนี้เราจะเริ่มก่อนนะครับ เรียกว่าช่วงแรก ช่วงแรกเราจะเสร็จที่ตรงนี้ หลังจากนั้นเราจะวิ่งไปถึงนู่น ขอบถนนเลยนะครับ ขอบถนนเลย ก็ประมาณ 50 เมตรนะ ประมาณ 50 เมตร ประมาณ 50 เมตร เราจะเริ่มจากจุดนี้นะครับเนาะ เราจะเริ่มจากจุดนี้ไปถึงนู่น ประมาณ 50 เมตร เดี๋ยวเราจะขุด ก็จะใช้มือ เราไม่มีเครื่องจักรแมคโคร เราไม่มีเครื่องจักรรถแมคโคร เราก็ใช้มือนะครับ เราก็ใช้มือ ขุดมือนี่แหละง่ายดี ได้ออกกำลังกายไปด้วยนะครับ ได้ออกกำลังกาย ได้ออกกำลังกายไปด้วย จะได้แบบภูมิใจ หลังจากที่เราได้ขุดเสร็จไปแล้วเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เราภูมิใจนะ ที่เราสามารถขุดคลองไส้ไก่ได้แบบสวยงามอลังการนะครับทุกคน ก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะครับทุกคน ขุดไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ขุดไปเรื่อยๆ ก็ไม่ได้เร่งรีบอะไร ไม่ได้เร่งรีบอะไรครับนะ เหนื่อยก็พักนะครับ ก็เหนื่อยก็พัก ขุดเท่าที่เราทำได้นะครับนะ เหนื่อยก็พัก อย่าไปเร่งรีบกับมันนะครับ มันจะทำให้เราอ่อนล้าอ่อนแรง แล้วก็ไม่อยากขุดนะครับ อันนี้จะเป็นขุดคลองไส้ไก่นะครับเนาะ ก็ดูไปแล้วก็สวยงามเหมือนกันนะครับเนาะ ใกล้จะเสร็จสำเร็จแล้วนะครับเนาะ ใกล้จะสำเร็จแล้ว ใกล้จะสำเร็จแล้วนะครับ นี่คือความภาคภูมิใจนะครับเนาะ หลังจากที่เสร็จแล้วเนี่ยก็จะภาคภูมิใจมากๆเลยครับ อันนี้ก็เราจะขุดจากตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้เรามาเดินดูก่อนว่าประมาณกี่เมตร ก็ตีประมาณ 50 เมตรอ่ะทุกคน จุดเนี้ยนะครับผมก็ประมาณ 50 เมตร จุดนี้น่าจะดินอ่อนนะครับ เพราะว่ารดน้ำบ่อยๆ ดินน่าจะไม่แข็งนะครับ เพราะดินร่วนเหมือนกัน ดินร่วนน่าจะไม่แข็งนะครับเนาะ ก็จะขุดจากนู่นเลย เก็บมานู่น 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 ก็จะเลี้ยงปลานะครับ ก็เลี้ยงปลาสวยนะครับ ขอบรอบสระเราก็จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับ รอบสระก็จะเป็นคลองไส้ไก่ ก็สามารถเลี้ยงปลาใช่ไหม เลี้ยงปลาแล้วก็สามารถที่จะใช้น้ำในคลองไส้ไก่รดน้ำต้นไม้ที่อยู่ข้างๆเราได้นะครับ ก็ถือเป็นว่าเป็นอีกหนึ่งนะครับเนาะ แนวความคิดที่ผมไปดูนะครับในช่องหลายๆช่องใช่ไหม ที่เขาออกมาทำคลิปทำคอนเทนต์เรื่องของการทำคลองไส้ไก่นะครับ เลี้ยงปลา แล้วก็เอาน้ำนะรดน้ำต้นไม้ข้างๆคลองไส้ไก่ ก็ต้นไม้ก็เติบโตใช่ไหม มีทั้งปลา มีทั้งผักผลไม้ มี โอ้ เยอะแยะมากมายเลยนะครับผม เป็นวิวัฒนาการ เป็นการอยู่แบบพอเพียงนะครับเนาะ เกษตรแบบพอเพียงนะครับทุกคน มาดูจุดนี้ก็จะเป็นต้นหน่อไม้ฝรั่งนะครับ ซึ่งผมก็ลงกล้าไปได้ประมาณ 1 เดือนไป ตอนนี้หญ้าเยอะมากทุกคน หญ้าหลายหลายครับพี่น้อง นี่ ยังบ่ทันมีเวลานะครับ เดี๋ยวมีเวลาสิมาเอาหญ้าออก เพราะว่าหญ้าหลายแฮงครับพี่น้อง เพราะว่าใช้ระบบน้ำสปริงเกอร์ น้ำฉีดนะครับเนาะ ฉีดจุดใดหญ้าก็ขึ้นจุดนั้นแหละครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์นะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะมาเอาหญ้าออกนะครับเนาะ นี่ ตอนนี้เอาคลองไส้ไก่ให้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวเสร็จคลองไส้ไก่ก็จะมาเคลียร์นะครับ แปลงหน่อไม้ฝรั่ง เบิ่งหญ้าเต็มเลยครับผม ตามร่องเลย <laughs> หญ้าเต็มนะครับเนาะ เหลืออีกสองร่องนะครับ สองร่องที่หญ้าเนี่ย ฝั่งนี้ก็เอาหญ้าออกแล้วนะครับเนาะ นี่หญ้า หญ้าหลายครับพี่น้อง หญ้าหลายก็ต้องเคลียร์นะครับ ถ้าบ่เคลียร์เนี่ยหญ้ามันหลายครับผม มันจะดูไม่สวยงาม อันนี้จะเป็นจุดหน่อไม้ฝรั่งนะครับเนาะ จุดหน่อไม้ฝรั่ง นี่ หญ้าหลาย เออ ฝั่งนี้งามดีครับ สวยงาม ถ้าเอาหญ้าออกมันก็สิสวยงามเลยพี่น้องเนาะ นี่ ถ้าเอาหญ้าออกมันก็สิสวยงาม เบิ่ง มื้อนี้แดดบ่ค่อยแฮงครับพี่น้อง โอ้ เข้าทางเลยล่ะ ขุดสบายสบายเลย นี่ครับผม ร่องรอยครับ คลองไส้ไก่ดู ไส้ไก่อีหลีครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา พุ้นเนาะ มาแต่พุ้นเนาะ มาแต่พุ้นเลย นี่ พุ้นน่ะ นู่นไง มาจากนู่น ร่องมาจากนู่น มันจะเป็นมะม่วงเบานะครับ มะม่วง ฝั่งนี้ คือขุดได้วะ <laughs> ดินแข็งจะตายนะครับ คือขุดได้ มานี่ ลงมานี้ ตีโค้งมานี้ แล้วก็ตีโค้งมานี้ มันจะเป็นนูนตรงนั้นนิดนึงครับ เป็นนูนตรงนั้นนิดนึง ยังไม่สวยงาม นี่ ตรงนั้นมีนูน ยังไม่สวยงาม มีสายเข้าพอดี